จ้า สวัสดีจ้าทุกคน มาครับมาซื้อของทะเล วันนี้ราคาอาหารทะเลเป็นยังไงบ้างไม่รู้ครับ ต้องดู อาหารทะเลแต่ละวันมันก็ราคาขึ้นขึ้นลงลงครับ ไม่เท่ากัน โอ้หมึกไข่แดดเดียวทุกคน ว่ะ โอ้โห นี่กุ้งแบบ โอ้แพลว กุ้งหัวมัน สดๆเลยวันนี้มีกุ้งมังกรนะครับ กุ้งมังกร แบบฟิตฟิต ผมไม่เคยกินเลยกุ้งลายเสือไม่มีวาสนาได้กิน ให้กินก็ไม่กินนะ เพราะว่ามันแพง กุ้งแห้งครับ กุ้งแห้ง กุ้งแห้งครับ สดๆเลยสดใสๆสวยๆเลยทุกคน นี่ อาจจะเดินเร็วลายตาขออภัยนะครับ หอย รับหิ้วอาหารทะเลอยู่เหมือนเดิมครับ แต่ว่าเดี๋ยวรอให้ตุนไปจัดการธุระอะไรเสร็จก่อน มีหลายไซส์หลายราคาหลายขนาด เนาะ ปูม้าสดๆ ซื้อแบบปูแบบ ดู ปลากระพง
เอาคนละครึ่งปะคะ
ดูไปกั้งตัวเองเขาอยากกินกั้งดองอ่ะ
เออเดี๋ยวเขาซื้อไปดองให้
ไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยว
แต่ตอนกลับก็ได้ซื้อไปดอง
อยากกินนะคะ
คือแอบฟิตไปดองที่นู่นก็ได้ไม่เป็นไร
นี่แบบปูต้มแล้ว เนี่ย บรรยากาศครับผม หอยนางรมที่นี่คือสดจริง เดี๋ยวตุนจะพาไปดูที่เขาแกะๆเลยนะเดี๋ยวริมทางครับ <laughs> นี่ครับปลาหมึกร้านประจำที่ตุนมาซื้อ แล้วก็มาเขาแพ็คให้ด้วยที่เนี่ยดีดี อันนี้คือปูไข่ 100% คือปูไข่ 100% เลยทุกคน ไข่ทุกตัว เต้กินเลยไหม ฟรีนึ่งนี่ปู
ไอ้ไปซื้อปลาหมึกอะ
ค่ะ นี่ฮะหมึกสวยๆ อันนี้คือหมึกแกะตาทุกคน
แกะตาแกะไส้
แล้วก็แกะไส้
ไม่เค็มมาก
พอดีพอดี
อันนี้ไงที่ว่าเขาใส่ปลา
ถ้าอันนี้จะไปย่างอร่อย
ใช่
ย่างอร่อยนะอันเนี้ยนะ
ทอดไม่ค่อยอร่อยนะย่างอร่อย
มันมีหลายแบบหลายราคาหลายไซส์นี่ครับไปครึ่งโลครับผม หลายแบบ
มาใหม่มาเป็นเพิ่งมาได้ไม่ถึงชั่วโมงเลยค่ะ
ใสๆใสๆ
ค่ะ
ปู
มังกรก็มีนะ
อุ้ย มีแต่ว่าไม่แล้วแต่บางวัน มีเป็นบางวันครับพวกกุ้งมังกรสดๆอย่างเงี้ย ฮ่าแพลว ตัวละ890โอ้โห
ใครวะ
หอยแครงแครงแครง มีหลายราคาทุกคนหลากหลาย อันนี้ปูเนื้อ
เนื้อค่ะไข่ก็มีไข่
ปูเนื้อปูไข่นี่ครับมีหมดเลยทุกคน ราคาก็แล้วแต่วัน ไข่ทุกตัวไหมครับอ่ะ
ถูกนะเขาถ่ายเป็นถาดแบบนี้เนาะ
อันนี้คือได้เต็มโลเลยของที่ร้านก็ใส่ได้เต็มโลถ้าเป็นบางร้านบางทีก็ขายไม่
ถูกมากทุกคนถูกมากๆ
น้องเกิดมาอร่อยยังไงเนี่ย
เนื้อแน่นนะปูมาหนึ่งมา
ถูกมากทุกคน ปูไข่นี่เอาไปทำเป็นปูไข่ดองนะทุกคน
เอาไปดองน้ำปลาผัดผงกะหรี่ก็อร่อย
ไข่ถ้าเอาอ่ะจะปาดให้ดูทั้งตัวเลย ที่ร้านเราก็ใส่คัด
คุ้มกว่าทำเองทุกคน ป้าโถไข่แมงดาตูไม่กินไข่แมงดา มีซีดด้วยนะ
แต่ถ้าคนแต่ว่าถ้าบางคนแพ้ก็แพ้นะแต่ว่าหนูไม่แพ้ เดี๋ยวข้างหน้าอุ้ยตัวสอง
ตัวละ200เคยกินแล้วอ่ะ ตัวแน่นๆทุกคน ประจวดกับประจวดประจวดประจวด เอาไป1 กิโล
ทำสะอาดมาก
1 กิโลสะอาดมากครับ สะอาดมากมาย เอาไปถูกแล้วมาก็ต้องได้กินกุ้งก่อนครับ <laughs> แล้วก็เอาไปกินด้วย2626
มันน่ารักมากดูดิตัวมันสี
เอาให้กินลงไหมล่ะน่ารักนะ
<laughs> เดี๋ยวนะมันเปลี่ยนสีละตอนแรกมันเป็นสีขาว
น้องแพรวเลี้ยงกุ้งขอบคุณครับขอบคุณคนจ่ายตังครับ <laughs> เมื่อวานจุนจ่ายทั้งวันวันนี้น้องแพรวจ่ายบ้าง น้องแพรวเลี้ยงกุ้งทุกคนวาสนาปากอีกแล้ววะ วาสนาปากวาสนาปากเอาไปเผา สดๆทุกคน สั่งรสชาติเปรี้ยวหวานเค็มไปเลยครับ50 บาททุกคน ตำแบบสดๆเรายังไม่มีเครื่องครัวอะไรนะเราต้องซื้อเงี้ยแหละ น้องแพรวรอกุ้งมันก็มีทุกอย่างครับอยู่อ่างศิลาเขาขายหมด ไปนั่งทะเลก็แวะมาตลาดศิลาก่อนทุกคนไปซื้อของไปกินทะเล ดูคนตำ ก็จะให้เรา ชิมทุกคน ได้เหรอครับกุ้ง นี่แบบมาซื้อแบบตำสดๆก็ดีนะได้ชิมด้วยนะ อันนี้คือตำสดนะทุกคนนี่ สวัสดีจ้าทุกคนนี่หอยนางรมสดๆนะครับนี่ต้องทานก่อนขึ้นอ่างศิลานี่เลย มาเลยครับสดๆแกะๆใหม่ๆนี่คือป้าเขาแกะไว้แล้วนะเนี่ยอันนี้ยังไม่ได้ใส่ถุง มาดูวิธีการแกะหอยนางรมเขาข้างเดอะซีการ์เด้นนะร้านป้าเขานี่ฮะ มองเหมือนแกะง่ายแต่ไม่ง่ายนะทุกคน มืออาจจะแหกได้นะ
ใช่แล้ว
นี่ โอ้โห สดมากใครอยากกินหอยนางรมสดๆเนี่ย นี่กว่าจะได้แกะได้แต่ละตัวนะนี่ นี่เขาก็จะมาใส่ตรงนี้ ดู ร้านปลาแบบสดๆมากเลยดูดิ แงะยากไหมครับ
มันก็ยากแล้วลูกปากมันจะแข็ง
ยาก ถ้าเกิดว่าคนไม่เป็นนี่เนาะ
ยากเพราะมันเป็นแข็งไม่ได้นะลูก ต้องปาดเกล็ดเนี่ยเปิดฝาปาดเกล็ด
เนี่ยเราครึ่งโลนะครับดู
ค่ะ
ดิ กินแบบอย่างนี้ก็คือหวานเลยนะทุกคน เนี่ย นี่ตอนนี้แหละ
อันนี้ไม่ลูกเอาน้ำจิ้มไหม
ครับผมโอ้โหป้าได้ชิมสดๆเลยทุกคน
เดี๋ยวเอาน้ำจิ้มหน่อยนะ
ติโถ ทุกคนเนี่ยมาเลยครับมาซื้อจะกินแบบสดๆทุกอย่างสดหมดแต่ว่าถ้าเกิดใครอยากได้ feel แบบว่า แบบอย่างเงี้ยเห็นแบบแกะๆอย่างเงี้ย ได้เลย นี่ สีอย่างงี้คือสดนะจะบอกให้ ป้าก็จะให้ชิมครับ
ครับ
โอ้ ป้าเขาใจดีมากเลยทุกคน มาอุดหนุนป้าเขาด้วยนะครับเนี่ยอยู่ตรงข้างเนี่ย ซีการ์เด้นเนี่ย สดจริงอะไรจริง ดูดิ ว้า ต้องกินคู่กับกระถินกับหอมเจียวเท่านั้นมันจะหวานมากโอ้โหป้า ให้เยอะมาก
ชิมดูก่อน
โหคือใจดีแท้ดูทุกคนดู ป้าดพูดนะ
ชิมดูก่อนลูกชิมดูก่อน
ทุกคนดู ไปส่งตัวเลยเดี๋ยวกระถินใส่ด้วย ป้าดพูดนะ โอ้ หวานมาก อร่อยมากป้า สวยมากๆทุกคนน้ำจิ้มก็เด็ดนะ เยี่ยม อร่อยครับ ครึ่งโล ห่อให้อย่างดีทุกคน นะครับ น้ำแข็งอย่างดีนี่ คือแบบ สุดยอดแห่งความสด สดกว่านี้ก็ลงไปงมในทะเลแล้วครับ <laughs> ป้าเนาะ
ใช่แล้ว
<laughs> ป้าถูกใจ เนี่ยป้าก็ห่อให้อย่างดีนี่ ไม่งกด้วยดีไหมเนี่ยใจดีให้ชิมด้วยเต็มไปหมดเลยนี่ ไปคนดูมาที่รักมานี่เขาจะให้เพื่อนเขานี่ เอา
เลยอันดูลิงเลยอันดูลิงนี่
อะ อ่ะเอาไปเพื่อน
เดี๋ยวนึงนะที่รักแป๊บนึงแป๊บนึง
เอาไปกิน อ่ะไปละ
อ๋อไปค่ะ
เพื่อนไปละ
เฮ้ยลิงน้อยที่รักข้างล่างแม่มึงลิง
โอ้โอ้โอ้
ลิงลิงมันขึ้นอัน
ลิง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 เพียบเลย วันนี้ลิงลงมาเยอะเลยทุกคน โห
สวยเนาะ เดี๋ยวต้องขับรถดูดีๆเฮ้ยดูลิงน้อยที่รักเหมือนที่รักเลยอะ
ใช่ต้องดูดีๆนะครับ เอา
เห็นไหมอยู่ข้างบนเห็นไหมคะ
เหมือนที่รัก <laughs> ก็ช่างเปรียบเทียบเนาะ อ่ะตรงนี้ก็เยอะ อ่ะหลบหน่อยครับหลบหน่อย
อะไรนะ เดี๋ยวเอา
บรรยากาศ
ดูลิงน้อย
บรรยากาศทุกคน
ลิงน้อยอะ
โอ้โห
ที่รักขับรถดีๆนะโอ้โหเยอะเลยอะเอง
ถ้าเกิดมาชลบุรีมาบางแสนเนี่ย แวะมาเขาสามอุ้ยดูมันไอ้นี่กัน
ดูนอน
ขี่กันทุกคน ก็มา
เฮ้ย ลิงไอ้นี้ไงแม่ไงที่รัก
เนี่ย
หรือจะผสมพันธุ์กันแล้ว
<laughs> เขาเห็นแต่ไหนลิงซี่กัน <laughs> ทุกคนดู พาน้องแพรวมาหาเพื่อน
ลิงก็เหมือนคนเนาะ
ต้องขับรถระวังนะคะทุกคนลิงเจ้าแม่นี่ ต้องดูดีๆนะอย่าไปขาเหยียบ
ถ้าเหยียบต้องขอขมาแล้วนะเฮ้ยเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงอย่ามานะไอ้เต้นอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
อ๋อ
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอันเนี้ย
ไปขึ้นกระจกรถอันนี้รู้ลิงรู้งานทุกคน พามาดูลิงครับทุกคนลิงลิงลิง
ดูตอนนั้น
ลิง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 
อุ้ยทะเลอันมาเนาะแล้วอุ้ยมามีโดน อุ้ยลิงน้อยอ่ะ
บรรยากาศทุกคน ทั้งลิงทั้งนก ไฮ
ที่รักดูดิ
ระวังโควิดด้วยนะเจ้าลิงดูดิเนี่ยเปิดน้ำปิดน้ำเปิดน้ำกินเอง
ที่รักตัวนี้ เหรอ
ว้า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 
เปิดน้ำกินเลย
แพลวให้เพื่อนเนี่ยเพื่อนมาแล้ว
ไม่ทำยังไงอ่ะ
เอาก็ให้ทั้งพวงนี่แหละลง
นี่เหรอ เฮ้ย อ้าวอย่าเพิ่งไป
เอาไปแล้วได้ของกินก็ไปแล้วเนาะหนีแล้วทุกคนข้างบนนี่คือจุดชมวิวข้างบน แล้วก็ต้องดูลิงด้วยนะว้า สวยงามไหมที่รักถ่ายรูปสวยมากเลยตรงเนี้ย ถ่ายไหม
ไม่ค่ะ
ไม่ถ่ายแล้วไม่ได้แต่งตัวมา สวยมากตรงเนี้ย จุดชมวิวจุดถ่ายรูปสวยมากครับ
ตรงนี้เขาก็ปิดเลยอ่ะเปิดแล้วก็นั่งกินได้เขาก็เลย
เนี่ยค่ะ สวยงาม
ได้แล้วลูกที่รัก
หน่อยหลบหน่อย